สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพีระเดชสิริวชิรวัฒน์นะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอ การสาธิต วิธีการ สร้างเว็บไซต์โดยใช้ WordPress นะครับ แต่จะสาธิต ตั้งแต่ วิธีการ ออกแบบ เว็บไซต์โดยใช้ Photoshop แล้วก็ ตัด Photoshop ไปสร้างเป็นเว็บไซต์ HTML ธรรมดา ใช้ ซี เอส เอส กำกับ แล้วจึงจะ แปลง HTML เว็บไซต์นั้นเป็น WordPress เพื่อจะได้บริหารจัดการคอนเทนต์ได้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ มาเริ่มกันที่ การ เตรียมตัวนะครับ สิ่งที่จะต้องมีเลยก็คือ เครื่องไม้เครื่องมือในการสร้าง ใน วิดีโอสาธิต ซีรีส์นี้ เ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ในการสร้าง Photoshop ไป HTML แล้วก็ไป WordPress นั้นมีเครื่องมือ อยู่ ห้า ตัวด้วยกันนะครับ เป็น ห้า ตัว หลักๆ ซึ่งสามารถหาดาวน์โหลดได้ ในอินเทอร์เน็ต สี่ตัวนั้นฟรีนะครับ ไม่เสียเงิน อีกตัวหนึ่งต้องเสียเงินซื้อ อันแรกเลยที่ต้องใช้ก็คือ Mozilla Firefox ครับ ความจริงแล้วใช้เบราว์เซอร์อื่นก็ได้นะครับ เช่น Chrome แต่ว่าใช้ Mozilla Firefox นั้น ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องการ crash หรือการหน้าเว็บเพจค้าง อีกอย่างหนึ่งเครื่องไม้เครื่องมือที่ Mozilla ให้นั้นสามารถ สามารถใช้ในการออกแบบเว็บเพจได้โดยตรง เอ่อจริงๆ extension ของ Chrome ก็มีให้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วผมใช้ Mozilla เมื่อก่อนนี้เขาเรียก Firebug แต่ปัจจุบันนี้ ฝังไอ้ element นี้ฝังไว้ใน Firefox รุ่นใหม่ๆแล้วครับ ตัวที่สองคือ Notepad plus plus อันนี้เป็น text editor สำหรับในการแก้ไข HTML และก็ พี เอช พี และ ซี เอส เอส นะครับในใช้ในการจริงๆเป็นเป็นโปรแกรม text editor ที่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  ที่เป็นที่แพร่หลายและก็ สามารถใช้งานได้หลากหลาย ไม่เฉพาะในการออกแบบ ในการเขียนโปรแกรม สำหรับเว็บไซต์เท่านั้นนะครับ ใช้สำหรับการเขียนโปรแกรมต่างๆ ได้หลากหลาย ตัวต่อไป Photoshop ครับ จริงๆท่านสามารถใช้ เครื่องมือประเภทตกแต่งหรือเครื่องมือประเภทออกแบบภาพ หรือว่าตกแต่งภาพ ตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่ Photoshop นี่ใช้ ส่วนใหญ่คนใช้ง่ายนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนก็นิยมใช้เพราะใช้ง่าย interface ไม่ไม่ไม่ยุ่งยากแล้วก็คุ้นเคยมานาน ตัวต่อไปคือ WordPress ครับ WordPress นี่ เป็น ซี เอ็ม เอส เป็น Content Management System คือ คือเวลาเราคือเป็นเป็นเว็บ dynamic ชนิดหนึ่งฮะเราสามารถแก้ไขคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาภายในเว็บได้โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับ โค้ดหรือว่าไฟล์ไฟล์ ไฟล์เอ่อ HTML ในในในเว็บเพจเลย รูปร่างหน้าตาก็มีเป็น Back End ให้เรา ในการบริหารจัดการ คือเข้าทางประตูหลังว่างั้นเถอะครับ Office มี Office เป็น Back Office ให้เรา ในการบริหารจัดการคอนเทนต์แล้วก็ปลั๊กอินต่างๆ ตัวสุดท้ายที่เราต้องใช้ในการนี้ก็คือ WAMP ครับ WAMP นี่เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ คือเราจะจำลองเซิร์ฟเวอร์มาไว้ในเครื่อง เพราะว่า สะดวกกว่าครับที่เราจะไป ด้นสด ไป deploy เว็บ เมื่อถึงเมื่อใช้บนเซิร์ฟเวอร์จริงเลย หรือโดเมนจริงเลย เพราะว่า นั่นนอกจาก จะติดขัดเรื่อง การสื่อสาร ต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วบางครั้ง อาจทำให้หน้าเว็บเพจ ไปโผล่ใน Google ได้โดยที่เราไม่ตั้งใจและไม่พร้อมที่จะ deploy หรือว่าปล่อยออกไปนะครับ มาดูกันครับ Firefox หาดาวน์โหลดได้นะครับที่ mozilla dot org รุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับ WordPress นี่เป็นฟรีนะครับ เป็น wordpress dot org เช่นกัน ส่วนใหญ่แล้วจะใช้ คนคนไทยนิยมใช้ของ WordPress ไทย จริงๆ ไม่ต่างกันหรอกครับ Content เอตัว Interface จะต่างแค่จะต่างกันแค่ Interface คือ ภาษาภาษาใน WordPress ภาษาใน Back Office หรือในการบริหารจัดการเป็นภาษาไทย แต่ส่วนใหญ่แล้วภาษาไทย กับภาษาอังกฤษก็ไม่หนีกันหรอกครับ คือผมคิดว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สื่อสารได้ชัดเจนกว่าภาษาไทยในบางอย่างนะฮะ ไปหาดาวน์โหลดได้ สองตัวแล้วนะครับ WAMP Server เป็น ฟรีครับ ติดตั้งดาวน์โหลดมาแล้วติดตั้งได้เลย AppServ หยุดพัฒนาไปแล้วแล้วก็ ช่วงหลังๆก็มีคนบ่น นอกจาก WAMP แล้วก็มี XAMPP XAMP นะครับ คล้ายๆกันนี่ ตัวนั้นก็พอสมควร มีคนใช้พอสมควร ตัวต่อไป Notepad plus plus จริงๆมี text editor หลายตัวนะครับ Notepad plus plus นี่ เอ่อฮิตมาก มาอีกอันหนึ่งใครใช้ Mac อยู่ก็ใช้ Sublime ก็ได้นะครับ เอ่อตัวต่อไป Photoshop Photoshop นี่ใครไม่มีก็สามารถซื้อได้นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่แพง หรือว่าใครยังไม่มีตังก็ดาวน์โหลด Trial ก็ได้ครับ เอ่อดาวน์โหลด Trial นี่ได้ สามสิบ วัน ใช้เพื่อเอาทดลองใช้ก่อนรุ่นใหม่ ซื้อซื้อลิขสิทธิ์อะดีนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุด เอ่อเวลามีปัญหาก็สามารถได้รับการช่วยเหลือจาก เอ่อ Adobe ได้ แนะนำให้ใช้เว็บลิขสิทธิ์นะครับ หรือไม่ก็ใช้ Open Source ตัวอื่นนะครับ มันมีตัวอื่นที่ ที่เป็น โปรแกรมคล้ายๆ Photoshop เอ่อท่านเตรียม ห้า อย่างเนี่ยครับ เพื่อที่จะออกแบบแล้วก็ เพื่อที่จะมาเรียนรู้โปรเจกต์ซีรีส์การออกแบบ Photoshop ไป HTML และก็ไป WordPress เอ่อเรามาเริ่มกัน จริงๆ จังๆ ก็ ตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้แค่แนะนำโปรแกรมที่ต้องใช้ ส่วนวิธีการลงนั้นก็ลงง่ายๆครับ ทุกอย่างก็ มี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 จะลงโปรแกรมก็แค่ สาม ตัวก็คือ Notepad plus plus แล้วก็ Photoshop แล้วก็ Wamp อ๋ออีกตัวหนึ่งคือ Firefox ตัวนี้แค่แตกไฟล์ WordPress แค่แตกไฟล์แล้วก็ใส่ลงใน Wamp folder ของ Wamp ซึ่งเป็น localhost ต่อไปก็จะเป็นการออกแบบ เว็บไซต์หน้าเว็บเพจโดยใช้ Photoshop ส่วนวิธีการแต่งแต่งติดตั้ง Wamp แล้วก็ localhost นั้นไปหาดูได้นะครับ ในในใน YouTube มี ผมจะไม่อธิบายให้ให้ให้เพราะว่ามีมีหลายคน นำเสนอแล้วก็สาธิตได้ดีกว่าผมอยู่แล้ว ตอนต่อไปออกแบบ Photoshop หน้าเว็บเพจครับ สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืม กดติดตาม Subscribe นะครับ สวัสดีครับ